เห็นใช่ไหมล่ะ
ตาไม่เห็นตาด้วยกันเนี่ยมันลำบาก
ไม่ได้
อ้าวอย่างนั้นสิ
ตรงตาไง
<laughs> ใช่ไหมผมนั่งผิดที่แล้ววันนี้ เอาละวันนี้เราก็มาถึงขั้นตอนที่สำคัญ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะต้องมาออกเป็นแหล่กราวกันให้บรรดาพี่น้องญาติสนิทมิตรสหายคุณพ่อคุณแม่ได้รับฟัง
เจ้าค่ะ เป็นอย่างนั้น
อ่ะ เอามาถึงขั้นตอนนี้ละ
จ้ะ
ตกลงกันเลย
ว่า
ใครจะขึ้นให้กันก่อน
เอาพี่เป็นผู้ชายพี่ก็ต้องขึ้นเซ
อะไรนะ
พี่เป็นผู้ชายพี่ก็ต้องขึ้นสิ
เฮ้ย
เออใช่ไหมล่ะแม่ผู้ชายต้องขึ้นก่อนใช่ไหมเออแม่เขายังว่านะผู้ชายต้องขึ้นก่อน
ไหนไหนขอดูหน้าแม่คนที่พูดหน่อย ไหนคะ
ผู้ ผู้ชายต้องขึ้นก่อนใช่ไหมแม่จ๋า
เออใช่เหรอแม่ ไม่จริงมั้ง
อะไรเล่า
ไม่เสมอไปมั้ง
หมายถึงอะไรเนี่ย
ขึ้นเสียงเนี้ย
เออก็หมายถึงขึ้นเสียงไงจ๊ะ
ก็ตกลงกันก่อนจะให้ใครขึ้นก่อนเออ
พี่ก็ขึ้นมาเลยเดี๋ยวหนูตามเอง
จะให้พี่ขึ้นก่อน
จ้า
จะไหวนะ
อืม
โอ้ถ้าพี่ขึ้นได้นี่ไม่ต้องกันแล้วนะ เสียงนี่ไม่ต้องเลยนะ
เอาน่ะ
อย่างนั้นเชียวนะ
ลองดูจ้ะ
อ่ะเดี๋ยวให้บรรดาพี่น้องได้ฟังกันแบบชัดๆนะครับเดี๋ยวอาจารย์ขอกองแขกเนาะขอกองคู่นะครับ
เพราะจังเลย
ยัง
เอาเหรอ
ยังเลย
ยังเหรอจ๊ะ
แดด น้ำ ก็ ลม อีกทางลมนกก็ตกละนอนฝูงวิหกพ้นพอคอพี่นกออกนอจากป่าแน่เที่ยวหากิน ต่างบอยบินนังอังอังอังนังนังนังแน่กราบทินตอน
ท่อนเดียวเนี่ยเนาะลงยากก็เกินนะพ่อคุณ
กราบทินตอน
จอกแจกจอแจเสียงนกเสียงกา มันส่องภาษา แสงแสสับสน แม่ไม่สบายร่างกายพี่ก่อนตกเย็นเงินงอนง่วงเหงาหาวนอ
แม่ไปอาบน้
น
ม
สงสัยที่ว่าจะเลิกห้าโมงหนูว่าไม่ทันแล้วแม่
ทำไมเล่า อะโถเขาเรียกคนเล่นเสียงเจ
โอ้โห อ๋อเล่นรอรางวัลไง
ไอ้อย่างนั้นเจ แม่ไปอาบน้ำไม่กายสะอาดเฝ้าถูเฝ้าขาดผิวละเอียดอ่อนเอาแป้งขัดนากะว่า จะนอนส่องกระจกก่อนจะวิจา
ดูสวยกว่าเก่า ดูสวยกว่าเก่าดูสาวกว่าก่อนและใบหน้า ไม่อ่อนยิ้มยังหวานสวยกว่าเมื่อเช้าสาวกว่าเมื่อวานวิผมใส่น้ำมันและยิ่งชวนให้มอ
แม่เตรียมมุงหมอนแม่เตรียมมุงหมอนกอดนอนสวดมนต์เทวดาช่วยดลกุศลสอดส่องแน่เทวดาช่วยดลกุศลสอดส่องขอให้ได้ดังคิดสมจิตใจปองให้ได้เงินทองทวนทมเททอง
ง แม่เข้าห้องนอนเอ้ยกุ้งเอ้ยนะกุ้งนะกุ้งเอิงนะกุ้งเอิงนะกุ้งเอิงนะกุ้งนะกุ้งนะแม่เข้าห้องนอนและกราบหมอนภาวนาไหว้ องค์อินทราตลอดทั้งพระพรหมลูกไปเปิดหน้าต่างและปล่อยร่างลับลมเข้าที่บรรทมตามวิธี ทา
จะกล่าวกำเนิดเน
ง
จะกล่าวกำเนิดเจ้านักจะเกิดเป็นโกลจะประติสนเมื่อตอนฟ้าจาง เป็นแสงริบรีรอยโย หลังรางอยู่บนละหน้าพางละโยกลางนอพอ
ลอยเด่นดงเดียวเอ้ยกุ้งเอ้ย งนะคุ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 งนะลอยเด่นดวงเดียวลอยเดียวดวงเด่น ที่เราเห็นเหมือนดังพี่หลอกลอนบางดวงก็แจ้งเปรียบดังแสงนีออนเที่ยวไว้ โคจรรอบดวงพระจันทร์
เที่ยวเมียงเที่ยวมองเที่ยวเมียงเที่ยวมองหาท้องจะเกิดจะเอากำเนิดที่ไหน เรานั่นที่ไหนกันละแน่พ่อแม่อยู่ไหนพ่อแม่อยู่ไหน
เรียกหาใครจ๊ะ
เที่ยว ไม่ใช่
อ๋อ
เอ้ย
นึกว่าจะเรียกแม่อีกแล้ว
ที่ไหนกันละแน่พ่อแม่อยู่ไหน เที่ยววกเวียนว่ายอยู่สวงสวรรค์เห็นแสงริบรีแสงสีสุขสันละลอยเด่นดลดานอยู่บนนอ แผ่นดอน
ลอยเด่นเต็มดวงสีม่วงก็มากดูเหลืองประหลาดเหมือนจะร่วงหล่นเหมือนสายรุ้งหุ่นหันลงหัวหยาดยับหน้าโยนละหยดย้อยเป็นอยู่
ลอยเด่นดวงเดียวโดดเดี่ยวดวงเด่น ลอยเด่นดวงเดียวโดดเดี่ยวดวงเด่นที่เรานั้นนั้นเห็นมันเชลทิ้งทวงยิงเห็นเสียได้แล้วแม้จะได้สักดวงมันนี่สีม่วงแสนห่วงใจหาย
เป็นเช่นดาวหางพาร่างลองหน ก็ตัวเริ่มต้นเป็นพี่พุ่งใต้พุ่งตามหลังคานะพุ่งอังนะพุ่งอังนะพุ่งอังนะพุ่งนะพุ่งนะพุ่งข้ามหลังคามารดาทันใด มารดานั้นใส ปั่นไปทั่วแดน
ละมาดานาลสายฝันไปทั่วแดนฝันว่าได้แหวนสุดแสนประเสริฐ โอ้ โอ้โอ้ ฝันว่านาดีแหวนสุดแสนนาประเสริฐสวยหรูงามเลิศราคานับแสน ละหาในไม่มีทั่วทั้งเมืองแมนและทั่วดาวทั่วแดนหาแมนไม่ม
ฝันี ว่าได้ใส่อยู่ในลิ้วก้อยแห นเพชรเม็ดน้อยไม่ลอยนายนี้แหวนงามหัวงูและยิ่งดูยิ่งดีว่าตัวเรานี้คงจะมีบุญ ได้โอบในอุ้มกายชุ่มชื่นช่ำแม่ได้ลูบได้คลำหัวอกอบอุ่นแม่แสนรักใคร ยกไว้เธอ ทู จริงๆนะ แม่คุณ ไม่ใช่ จะคุย
อธิจาในยามนั้น สมมุติว่าคุณแม่นงรัก ได้นอนฝันว่าได้สร้อยได้แหวนเสียได้โรงธรรมฝันว่าได้รูปคำแล้วเฉยชื่นแต่พอใกล้รุ่งสะดุ้งตื่นแหวได้หายไปจากความฝันเรื่องราวจะเป็นเช่นใดโปรดสดับรับฟังครับ
รู้สึกตัว ไม่ลืมตา ยังเฝ้าผวา ไว้วัน
มันเป็นเช่นไรแม่มึง
ความฝัน ยังจำติดใจ ใจแม่ ยังหายและหา
มีเรื่องอะไรหรือน้องรักก็บอกให้พี่ประจักษ์แจ้งจิต พี่จะ ได้คิด แก้ไข ให้น้องนี่ใครกังขา
น้องฝัน ว่ามีพระอินทร์องค์
คุณพระช่วยฝันว่ามีพระอินทร์องค์
ท่านลง มาส่องสายสร้อย
ท่านลงมาส่งสายสร้อย
แล้วท่าน ก็ห้อย คอให้ พอตื่นสร้อยหายน้องจึงหา ยังมีจี้แก้ว มรกต
จี้แก้วมรกต
จึงสวยสดสุดล้น
ความฝันจะเป็นเช่นไร
น้อง ชมอยู่นานว่าสวยนัก แต่ก็มาหายจากพี่จ้า
เมื่อพวงดีทราบความฝัน ให้อัศจรรย์นี่ใจ ไม่เป็นไร
มันจะเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
หรอกน้องรัก
จริงหรือเปล่าจ๊ะพี่
ฝัน น้องถูกหลัก ตำรา
ถูกตำราด้วยเหรอจ๊ะ
ว่าฝันของน้องคืนนี้ น้องเป็นฝันที่มี ความหมาย น้องจะได้ ไกวเปล
คุณพระช่วย
เราร้องเพลงเหมราชา จะมีบุตร ได้บวชอุ้มบาทตามรอยพระศาสดา
เป็นบุญของน้องนะจ๊ะ
ฝันของน้องเป็นฝันที่ดีมีมงคลนะ
โอ้ยดีใจจังเลย
ทำใจให้สบายสบายนะ
จ้า